แชปแฮปแฮปสวัสดีครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักของ PP นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะนะครับเป็นการสั่งซื้อออนไลน์นะครับ พี่สิริมงคลของเรานะครับเป็น เอฟ ซี นะครับ แล้วก็สนใจนะครับ ซี อาร์ วี ตัวนอกของเราคันนี้เป็นรหัส เจ็ดแปดหก นะ เป็นตัวนอกไม่ใช่ตัวบ้านเรานะครับ กระจังหน้าไฟหน้านั่นคือเป็น Minor Change หมดนะรถสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็ครถพร้อมกันครับนะครับว่าการสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยเรามาดู body กันก่อนนะครับ body ก็คือแก้มนะครับ หน้าฝากระโปรงนะฮะแล้วก็ตัวฝากระโปรงนะครับ ตรงไหนเนี่ยชิ้นไหนสวยงามนะครับ เราจะปล่อยผ่านนะครับ ตรงไหนเป็นตำหนิเนี่ยเราจะแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบนะครับ ตรงนี้อาจจะมีรอยนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ กันชนหน้าก็ถือว่าสนิทไฟหน้าไม่มีแตกนะครับ โดยรวมนี่ก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับ แก้มฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็มือเปิดประตูพวกคิ้วนะครับ ยังสวยอยู่นะครับ ยันหลังคานะฮะแล้วก็ขอบคิ้วนี่ฮะ กระจกหน้า สวยนะ สะอาดนะครับภาษีเนี่ยหกแปดด้วยนะครับ ผมยังไม่ขาดนะ นะครับ คิ้วประตูนะครับ แล้วก็ตัวเปิดนะครับ สีสันนะครับ แล้วก็ขอบยางทุกอย่างยัน นั่นฝาท้ายเลยนะฮะ ไฟนี่เป็น minor change นะ ไฟธรรมดาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ถ้าตัว ห้าแปดแปด ตัวท็อปเนี่ยนะครับก็ยังไม่ใช่แบบนี้เลย ตัวนี้เป็น เจ็ดแปดหก นะครับ อันนี้เป็นท็อปสุดเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะเป็นรอยนิดนึงนะครับ นะครับกระจกสวยนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นรอยคราบสกปรกนิดนึงนะครับแต่เดิมบาง โอ้โห บางเชียบนะครับ คิ้วนะครับ ยางซิลิโคนด้านข้าง ไฟนะครับ ฝั่งขวา นะฮะ ยันนะครับ ครอบยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ นี่ฮะ ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟด้านหลังขวาด้วยนะฮะ แล้วก็รอยกันชนเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ กระจกเนี่ยเป็น Honda เลยเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ คิ้วเคิ้วเดิมหมดนะฮะ นี่ครับ คิ้วนะครับกันศาสตร์นะครับ ตรงนี้ก็สันประตูนะครับ แล้วก็ประตูฝั่งขวา แก้มหน้าฝั่งขวานะครับ แล้วก็ไฟหน้าฝั่งขวาเป็นโปรเจคเตอร์นะ สวยๆนะครับ นี่ฮะ แล้วกระจังหน้านะครับ โครเมียมเนี่ยยังไม่มีลอก นะ ยังไม่มีแตก นะครับสองชั้นนะฮะ ถ้าสามชั้นเป็นหมูกรอบนะเพื่อนๆนะ
แอบเล่นคนเดียวด้วยพี่
แอบ อ้าวเฮ้ย มาไงเนี่ย
ฟิว
ตกใจบท มาเงียบๆสจนะ
ป้ายทะเบียนเป็นสอบเป็นเป็นคนใหญ่คนโตพี่
ทำไมฮะ
เป็นสจ
สจครับผมแหมน้องเอกมานี่บุกมาเลยนะเจ็ดห้าสองสองทะเบียนเดิมด้วยนะครับ รถในเล่มทะเบียนเป็นมือแรกด้วยนะครับ รถเดิม สีเดิม เล่มเดิม เครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยเอามาดูภายในก่อนนะครับ ภายในก็แผงข้างประตูเนี่ยสวยสะอาดนะครับ ทุกบานสวิตช์กระจกนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ ซอกมุมเนี่ยหัวน็อตเห็นไหมฮะนะครับ แล้วก็พวกเนี้ยเม็ดอาร์ตนะครับสติกเกอร์ นะครับเท้าเหยียบพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็พวกซอกพวกเนี้ยนี่ถ้าไม่ใช่รถบ้านจะไม่สะอาดขนาดนี้นะเพื่อนๆนะ เดิมมากๆนะเม็ดอาร์คด้วยพ่อบ้านครับขอดึงดูนิดนึงนะสีห้องโดยสารเป็นแบบนี้หมดเลย เราไม่ได้ดึงให้ดูทุกอันนะ เพราะว่ายางมันแน่นมากกลัวมันขาดด้วยนะครับเบาๆหน่อย โหนี่ก็แน่นตึบเลยเพื่อนๆเลยโอ้โห อ่าโอเคไม่เป็นไรพ่อบ้านแค่นี้พอฮะเม็ดอาร์คเนี่ยนะครับเรียงสวยเดิมอยู่นะครับ ทุกอันเลยนะครับพ่อบ้านใส่หน่อยเนี่ยไม่ค่อยอยากจะดึงลงมารู้ป่ะเพราะว่าบางทีมันเป็น เนี่ยขอบด้านในด้วยนะครับเนี่ยเราก็ไม่อยากจะดึงออกมานะฮะแต่ไม่เป็นไรเพื่อความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เบาะหนังนะครับ ฝั่งเนี้ยมีรอยยับนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้ฉีกขาดนะครับ หนังตรงกลางก็เป็นรูอยู่เป็นตัวท็อปนะครับ นะหัวหมอนนี่เป็นตัว V ด้วยนะถ้าตัวธรรมดาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปเนี่ยตรวจสอบให้ลูกค้าเนี่ยนะครับสั่งซื้อออนไลน์นะน้องเอ็กซ์เนาะโหเดือนนี้เราออนไลน์ไปหลายคันเนาะเบนซ์พวงมาลัยซ้าย
ถูกต้องครับพี่ ใช่แล้วพี่ใช่แล้วซิตี้
แล้ว ซิตี้นะครับไปพัทยา
ใช่แล้ว
แล้วก็มีกระบะนะครับกระบะออโต้มิซูนะครับ
ครับผม
อันนี้ไปนนท์นะครับอีกหลายคันคันนี้ก็จะไปฉะเชิงเทรานะ
ถูกต้อง จัดไปพี่
นะครับ พี่สิริโชคนะครับนี่ฮะคอนโซลกลางก็จะสวยช่องแอร์ไม่มีแตกนะ
มีตู้เย็นครับผมครัว
นี่จุดเด่นอยู่ที่ cool box นะครับอ่ะสตาร์ทรถนิดนึงครับพ่อบ้านครับ
ใช่
พวงมาลัยนี่เป็น cruise control ด้วยนะฮะแล้วก็เป็น multifunction ด้วยนะครับนะครับไมล์ที่ประมาณแสนหกเศษๆนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อมี cruise control ด้วยนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย
แล้วก็อูไว้ได้
ครับผมช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักนะครับแต่โอ้ได้ฮะ
มีปะ
อ๋อใช่มันมีตัวนี้ด้วยนะฮะตัวนี้คันคันเกียร์เนี่ยจะไม่เหมือนตัวธรรมดานะ
ครับผม
ตัวดำเป็นสีดำนะครับแล้วไม่โค้งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงาม
จับถนัดมือเนาะ
นะฮะแล้วก็ช่องแอร์ไม่มีแตกหักอ๋อ cool box
นี่เย็นจริงๆนะพี่ไม่ได้เล่นนะ
ที่เย็นจริงนะเพื่อนๆนะอ่าขอดู
ได้ยินเสียง
แล้วได้ได้เสียงอยู่นะนี่แช่กระป๋องเบียร์ได้นะ
ครับผม
แล้วก็กินน้ำนะครับ แล้วก็พวกเป๊ปซี่ได้นะครับ แต่อย่าเพิ่งทานเหล้าทำเบียร์ตอนรถขับนะฮะ
ครับผม
นะครับ
อันตรายพี่
อันตรายครับผมนะฮะก็กินก็พยายามขับสองมือนะฮะ
ถ้าขับ
<laughs> กล่องใส่แว่นนะครับ
ครับผมไฟใช้ได้
คือพวกเนี้ยจะสวยจะสวยก็คือพวกขอบนะฮะพวกขอบคิ้วนะครับ พวกเนี้ยนะครับ ความเดิมของเขานะครับ เนี่ยครับพวกขารถพีพีที่สวยจริงนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับ คลิปนี้พยายามจะไม่ตัดนะ พยายามจะให้เห็นความเรียวของของคลิปจริง ๆ นะครับนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะแผงข้างประตูนะครับ ก็สะอาดเอี่ยมนะครับ ตรงนี้มีรอยนิดนึงอันนี้น่าจะเช็ดได้เนาะนะครับ นี่ครับความเดิมนะครับ อย่างที่บอกซอกมุมเดิมหมดเลยนะฮะ เอ บี เอส แล้วก็เป็นแอร์แบ็กด้วย ครับโอ้โหแอร์เย็นนะเนี่ยสติกเกอร์ก็ยังอยู่เดิมครบบันไดเหยียบ ซอกมุมพวกนี้เดิมหมดเลยเนาะ นะครับเราถือว่าละเอียดพอสมควรนะ รถแสนกว่าบาท
ใช่แล้วก็มี book service ครับผม
มี book service ให้ด้วยนะครับ
ใช่ ครบเลย
โอเคอย่างแหลม
ก็อันนี้สามารถพับเก็บได้
สวยแล้วเป็น two-tone นะ อันนี้ก็เป็นสีไขควงใช่ไหม
สีครีมที่สี
อ่าครีมกับไขควงก็เหมือนกันนะฮะ
ครับผม
อันนี้ก็คือพับเก็บได้
ใช่ทำไม
อ๋อสามารถให้ เด็ก
น้องๆนะเด็กเดินได้
เดินทะลุผ่านไปได้นะครับเบาะตัวที่สองก็สวยนะ
ใช่
แถวหน้านะครับ นี่ฮะ แล้วก็ แผงประตูหลังนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นซอกมุมนะ เพื่อนๆนะนี่ฮะโลโก้ฮอนด้าเอาไปใช้คือไม่ต้องอายเพื่อนนะฮะ มีแต่จะชมด้วยซ้ำนะว่าไปหารถที่ไหนมาทำไมมันสวยได้ขนาดนี้นะครับ
ชอบเป็นความเดิมเอา
ใช่เราไม่ได้อวยนะแต่รถมันเดิมจริงๆอะฮะ
ใช่ ไม่ใช่
แล้วก็พูดไปตามจริง
บาร์โค้ดยังอยู่เลย
เนี่ยฮะ ยังอยู่เลย แล้วก็พนักแขนเนี่ยไม่มีขาด
เรียบร้อยครับผม
เบาะที่สวยทุกตัว
ใช่
เจ็ดแปดหกนะอีกสักครั้งหนึ่งเป็นตัวนอกนะ
ครับผม
นะครับไม่ใช่ตัวบ้านเรานะตัวนี้ตัวสะสมแล้วอ่ะขอดูท้ายนิดนึงพ่อบ้านนะครับเกือบครบแล้วนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ และนี่ฮะไล่ฝ้านะครับก็ยังอยู่ครบเนี่ยแผงประตูนะตั้งแต่ซอกมุมเลยเพื่อนๆดูความเดิมเลยฮะ เนี่ยครับดูหัวน็อตเนี่ยฮะ นะหัวน็อตไม่ใช่หัวผมนะนี่ครับผม สะอาดสะอ้านจริงๆนะฮะ ถือว่ามาดูด้วยตาตัวเองเลยก็ว่าได้นะเนี่ยฮะ นะครับสวยจริงๆนะครับเนี่ยฮะ โอ้โหครับแสนกว่าบาทเพื่อนๆเอ๋ยนะครับ นะครับแล้วก็ขอดูยางอะไหล่นิดนึงครับพ่อบ้าน โต๊ะนี่ Amazing มากเรารีวิวไปแล้วนะครับก่อนที่จะเช็ครถดูความเดิมดิ นะฮะดูความเดิมซะก่อนนี่ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม ยกขึ้นนิดนึงฮะ เนี่ยท้ายก็เดิมหมดนะทุกสิ่งอย่าง ราคานี้เป็นรถสะสมไปแล้วนะเพื่อนๆนะไม่แพงเลยแสนกว่าบาทเนี่ยครับ ตามช่องเนี่ยนะครับรังผึ้งก็ยังไม่มีแตก ที่แขวนของนะฮะ และเบาะคู่หน้าก็พับได้นะครับนะครับสามารถพับลงได้ปกติเลยนะครับอ่ะสักข้างนึงนะพ่อบ้านครับ พอพับลงปุ๊บเนี่ยสามารถยกขึ้นได้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับเก็บของมากขึ้นนะครับยกเลย ดึงเชือกอันนี้นะครับ เข้าหาตัวแล้วก็ยกขึ้นนะครับไม่ใช่ฮะน้องเอ็กซ์ครับดึงเชือกนี้ที่ตลกไปครับเนี่ย นะมีเข้าอีกหลายคันนะวันนี้น้องเอ็กซ์มาตลกอยู่เลยเนี่ยยกขึ้นไป นะฮะอ่ะมาดูพร้อมกันนี่ฮะ อย่างสวยเดิมอ่ะเพื่อนๆ นะครับ ราคานี้ไปใช้เถอะที่สตาร์ทอยู่นะเงียบกริบอ่ะวางเลยฮะเปิ๊บเปิ๊บ โอเคห้องเครื่องฮะสุดท้ายแล้วนะครับพี่สิริโชคก็น่าจะถูกใจนะเดี๋ยวผมจะนั่งด้วยอีกสักหนึ่งรอบมาดูเครื่องเกียร์ช่วงล่างกันว่าภายในเป็นยังไงนะฮะล่าสุดเราก็ทำอะไรไปนะโฟกโฟกพาสต้าใช่ไหม อ๋อภาษา นะครับอย่างที่ไม่บอกแล้วนะนี่ภาษีฮะไม่ขาดนะปลายปีเลยเกือบศูนย์หกแล้วนะครับ คานหน้านะครับเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยฮะ เหล็กประกบกันนะครับอาร์คโรงงานยังเดิมสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ แอล อาร์ นะครับยังเดิมอยู่แบตเตอรี่ก็ยังใหม่อยู่นะ พาคานหน้าพลาสติกตัวนี้แทบจะไม่ได้แกะเลยนี่ฮะ แอล อาร์ เห็นไหมฮะสติกเกอร์แล้วก็เม็ดอาร์คที่อยู่ด้านใน บาร์โค้ด หัวโช้ค เอ บี เอส เครื่องยนต์เนี่ยเดินเงียบมากเลย สะอาดนะเพื่อนๆโหคันนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงเนี่ยฮะรหัสเจ็ดแปดหกเห็นไหมฮะ บ้านเราเป็นห้าแปดแปดนะครับตัวท็อปสติกเกอร์ อ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสั่งซื้อออนไลน์นะครับสวยๆเลย พ่อบ้านวิ่งสักรอบนึงเดี๋ยวมารับพี่หน่อยนะครับ สวยจริงๆนะฮะ ซี อาร์ วี นะฮะปีสองพันห้านะออโต้รหัสเจ็ดแปดหกนะ เอ บี เอส Airbag คู่นะครับเป็นตัวนอกทั้งคันเลยไฟหน้านะไฟท้ายแล้วก็กระจังหน้า Minor Change รถสวยนิ่มนวล ซื้อใช้ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆคุ้มยิ่งกว่าคุ้มคุ้มยิ่งกว่าแฟดปลาทอง กันเลยทีเดียวเชียว ไม่มีบทเลยฮะ
ครับผม
ช่วงรอช่วงรอวันนี้บอกเลยนะ Amazing Thailand
ครับพี่
รถเข้าห้าคัน
อู้
นะครับมี Fortuner นะครับ
ครับผม
ออโต้ โฟร์ wheel drive ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นเบนซินติดแก๊สไม่เรียบร้อยประหยัดสุดๆรถสีดำสวยมากๆคันที่สองคือ Toyota Estima
ครับผม
Toyota Estima นี่คือบอกเลยว่าเจ็ดที่นั่งแต่ว่าขับดีมากรถมือแรกเหมือนกันสวยจริงๆซันรูฟด้วย
เห็นว่าลูกพี่ขับมาเองเลยพี่
ถูกต้อง คันที่สามเป็นกระบะออโต้อีซูซุบอกเลยว่าเป็นไฟหน้าข้าวหลามนะแหลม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 รู้จักไหมไฟหน้าข้าวหลาม
ครับผม ไม่ทันนี่ครับผม
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเป็นออโต้
โอเค
ดีเซลด้วยนะครับคันที่สี่นะครับก็เป็น Toyota นะครับ Innova ปีสิบสองมือแรก มือเดียวป้ายแดงไม่ว่าเป็นตัว V ด้วยสีขาวหน้าแชมป์นะตัวนี้ยอดนิยมเรามาจะได้ขายเกลี้ยง
ถูกต้องเลยพี่
นะครับบอกเลยว่ารีบแล้วนะฮะส่วนคันที่ห้าก็ ซี อาร์ วี นั่นเอง
ครับ
บอกเลยว่าแหลมๆฝากไว้ด้วยขอสักหนึ่งรอบ
ผมบอกให้ครับผม
ขอนั่งไปรอบหนึ่ง แชมป์แฮป แม่ feel รถนี่ได้จริงๆนะฮะ
เย็นเจี๊ยบ
โหนี่แอร์เย็นนะเนี่ยทำไปเล่นไปเพื่อนๆนะฮะ นี่เย็นจริงอันนี้ไม่ได้อวยนะเนี่ย
จริงพี่
ปะหนึ่งรอบพ่อบ้าน ลืมบอกไป front เดิม Honda ด้วยนะเนี่ยกระจกมองหลังขอบเนี่ยก็ยังไม่แบบเป็นรอยแบบยุยๆฮะที่แบบว่าเหมือนกับพวกแบบประหลอดมันลอกอะไรเงี้ยคันนี้ก็ยังนะ นะฮะ
รถจอดที่ร่มครับผม
ขึ้นลงขึ้นเนินก็ดีนะครับอย่างที่น้องเอกบอกนะ รถจอดที่ร่มด้วยแหละนะครับก็ ขอบคิ้วขอบยางก็ยังถือว่าเดิมมากๆนะครับเดี๋ยวเลยครับไม่ต้องเบรกฮะขึ้นลงขึ้นเนินโช้คอัพดีนะครับ โช้คอัพดี นะครับ เพื่อนๆเอาไปใช้นะคันนี้บอกเลยจริงๆฮะคุ้มจริงๆนะพี่สิริโชคนะเอาลืมบอกไปเดี๋ยวพี่สิริโชคชมก่อนนะครับถ้าแกจบได้ก็เดี๋ยวเราจะไปส่งฉะเชิงเทราพรุ่งนี้เลยนะครับโอนเงินมาทีเดียวปุ๊บโอนปุ๊บปุ๊บส่งปั๊บปั๊บ เป็นไงบ้างครับน้องเอ็ก
เยี่ยมพี่นุ่มนวลครับ
แถวสองก็ได้อยู่เนาะ
ใช่ สะดวกครับพี่นั่งสบายข้างหลัง
อืมซี อาร์ วี รถยอดนิยม
ใช่กว้างขวาง
ตลอดกาลและนานเทินอ่ะวนมาละนะครับเดี๋ยวชะลอนิดนึงนี่ครับอินโนวาเราที่บอกนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ Fortuner ข้างในสีดำนะครับเอาเลยนะครับพ่อบ้านครับ นะฮะแล้วก็ Estima นะครับ Fortuner สีดำ Estima นะครับแล้วมีอะไรอีกอ่ะ
อ่าฟอร์จูเนอร์เอติมาแล้วก็กระบะ
หลายคันนะจำไม่ได้นะ อ๋อนี่ แล้วก็มีกระบะอีกคันหนึ่งนะฮะนี่นะครับอีซูนะครับเกียวโต้นะครับปีศูนย์เจ็ด
ใช่ อินโนวา
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปส่งพี่ที่เดิมเลยเพราะเดี๋ยวเราต้องรีวิวอินโนวาสักคันหนึ่งน่าจะได้นะ นะครับ เย็นละนะครับขออีกสักคันหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจอดซ้ายเลย เนี่ยฮะขึ้นลงขึ้นเนินก็ถือว่าใช้ได้นะตึกๆไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับ แหลมแหววจริงๆนะฮะเอ้ยเดี๋ยวขอพี่ดูนิดนึง เดอะมอลล์ล็อกใช้ได้ไหมครับเนี่ย อ๋อล็อกได้หมดนะนี่ โอเคครับกระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงปื๊ดปาดทุกบานนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับนี่แผงควบคุมใหญ่ออโต้นะครับได้หมด โอเคขอบคุณพ่อบ้านด้วยอ่ะเปิดเดอะมอลล์ล็อกด้วยฮะ ขอบคุณพ่อบ้านด้วยหนึ่งรอบ นี่เครื่องนิ่งมากนะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ นะครับปีศูนย์ห้าตัวสุดท้ายแล้วก่อนจะศูนย์หกแล้วนะฮะฝากติดตามไปด้วยนะครับนะครับพี่สิริโชคก็ลองรับชมนะฮะถ้าเกิดสนใจนะครับเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยในเอกสารเนี่ยนะครับเล่มทะเบียนเนี่ยจะส่งส่วนตัวไปให้เพราะเป็น พี ที พี เอ นะนะครับจบเรียบร้อยก็โอนตังมาเลยพรุ่งนี้พร้อมส่งขอบคุณครับ